สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะดับสิบบนนะคะ ทั้งหมดห้าสูตรเก่านะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ ดับสิบบนนะคะงวดที่แล้วนะคะแอดลงให้นะคะเราได้เลขดับนะคะที่หกหนึ่งเจ็ดแปดนะคะ ผลรางวัลนะคะออกมานะคะที่สี่สี่หกนะคะหลักสิบนะคะคือเลขสี่นะคะ เราได้เลขดับนะคะสี่ตัวนะคะก็ไม่ติดเลขสี่เลยนะคะฉะนั้นดับผ่านทั้งห้าสูตรนะคะเพราะว่าสี่เนี่ยอยู่ในตัวเด่นอยู่ตรงนี้นะคะฉะนั้นเราจะมาตามต่อนะคะทั้งห้าสูตรเก่านะคะเดี๋ยวเราไปดู สูตรกันเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะแอดหาไอ้แม็กก่อนนะคะมันหลุด สูตรที่หนึ่งนะคะดับมาแล้วนะคะสองร้อยยี่สิบเอ็ดงวดสูตรเราใช้หลักแสนหลักหมื่นสิบบนสิบล่างหกครั้งหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สอง หน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งและบวกค่าของที่แปดตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะเก้าบวกสามเท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกเก้าเท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหก สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกแปดนะคะเท่ากับศูนย์นะคะ ดับที่ศูนย์นะสูตรที่สองดับมาแล้วสองร้อยห้าสิบสามงวด สูตรเราใช้หลักแสนหลักพันสองครั้งสิบบนสองครั้งหน่วยบน สิบล่างหน่วยล่างสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หก เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกหกเท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้า ห้าบวกหกนะคะเท่ากับหนึ่งนะคะดับที่หนึ่ง สูตรที่สามนะคะ ดับมาแล้วสองร้อยสามสิบสี่งวด สูตรเราใช้หลักแสนสองครั้ง หลักหมื่นสองครั้ง หลักพันสองครั้ง ร้อยบนหน่วยบนสิบล่าง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้ง เจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกหกเท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่นะคะ เท่ากับสามนะคะ ดับที่สาม สูตรที่สี่นะคะ ดับมาแล้วสองร้อยสี่สิบห้างวด สูตรเราใช้หลักหมื่น หลักพันสามครั้ง สิบล่าง สิบหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่สอง สี่ครั้ง สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกแปดนะคะ เท่ากับหนึ่งนะคะ ดับที่หนึ่ง สูตรที่ห้านะคะ ดับมาแล้วสองร้อยสามสิบสามงวด สูตรเราใช้นะคะ หลักแสนสองครั้ง หลักหมื่นสองครั้ง สิบบนสองครั้ง หน่วยล่างสองครั้ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่สอง สี่ครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง และบวกครั้งที่ห้า แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกห้านะคะ เท่ากับสาม ดับที่สามนะคะ ครบแล้วนะคะ ทั้งห้าสูตรเก่านะคะ เราได้เลขดับนะคะที่ศูนย์นะคะ หนึ่งชนกันสองสูตรนะคะ แล้วก็สามนะคะ ชนกันสองสูตรนะคะ เราจะได้ดับสิบบนในงวดนี้นะคะ สามตัวนะคะ ศูนย์ หนึ่งนะคะ แล้วก็สามนะคะ สำหรับดับสิบบนนะคะ พูดถึงศูนย์ในงวดนี้นะคะ กระแสศูนย์ค่อนข้างที่จะมาแรงนะคะ ข้างบนนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าติดดับนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ ถ้าชอบศูนย์นะคะ ก็เลือกเล่นไปนะคะ ไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าดับของเราผ่านนะคะ ตัวที่ไม่ติดดับนะคะ ศูนย์ หนึ่ง ดับไปแล้วนะคะ เด่นที่สอง สาม ดับไปแล้วนะคะ เด่นที่สี่ เด่นที่ห้า เด่นที่หก เด่นที่เจ็ด เด่นที่แปด แล้วก็เด่นที่เก้านะคะ เราเหลือเลขเด่นนะคะ ถึงเจ็ดตัวนะคะ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะคะ เสร็จแล้วนะคะเรามาดูตามสูตรคู่คี่นะคะ ในงวดนี้นะคะ แอดเลือกให้นะคะ ที่เลขคู่นะคะ เลขคู่ก็จะมีที่สองนะคะ สี่นะคะ หกนะคะ แล้วก็แปดนะคะ ที่ไม่ติดดับนะคะ ให้เพื่อนๆนะนำไปวิเคราะห์พิจารณานะคะ ชอบสิบบนตัวไหนนะคะ ก็เลือกวิเคราะห์นะคะ พิจารณานะคะ นำไปใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะ ในงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะ พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ